หน้าอย่างเงี้ยหน้า
ตอนนั้นฟันยังไม่ได้จ้ะ
มา ก็
อ๋อนี่นี่
เฮ้ยพี่กี้พี่กี้
นี่ไงนี่ เมื่อก่อนเนี่ยพี่ก็เป็นอย่างนี้
เอ้ ยพี่กี้
นี่ไงเหมือนปะ
พี่ปุ๊กกี้เป็นคนที่ทำฟันหนูเหมือน
โอ้เหมือน
นี่เราไม่ได้บูลลี่นะแต่เราเมื่อก่อนชอบแกล้งพีคยังไงเวลาคุยกับพีคอะ
มาก ชอบมาก
พีค กินอะไรบ้างกินอะไรยัง
พี่ปุ๊กกี้ทำเหมือนมาก
ปากเหมือนมากอ่ะ
เหมือนมาก
พี่เอาออกมาก่อนเดี๋ยวมันแห้งติด
มันแห้งอยู่แล้ว อยู่ได้นานเลยอันเนี้ย
โอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนจริงเหมือนจริง
เหมือนมากจริงๆอ่ะ
พีคเล่นเป็นอะไร
เป็นนักข่าว
อ๋
เป็นนัก
เอ้
อ
ข่าว
ยใช่ใช่สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะรายงานจาก
ก็ต้องเป็นสายแบบฆาตกรรม รายงานรายการฆาตกรรม
เรื่องฆาตกรรมฆ่ากันน่ากลัวมากๆเลยค่ะ
ก็ถูกแล้วเขาต้องทำเสียงซอฟต์ๆไง
ฉันก็ไม่อยากจะทำให้เราต้องโกรธกัน และก็ไม่อยากไม่อยากทำทำร้ายกันอย่างนี้มองหน้าทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำแล้วดูไม่ดี แต่ขอสักทีเธอจะมีจิตใจ ขอปากพี่หน่อยค่ะ ถามถามพี่ปุ๊กกี้กลับบ้างไหมคะ
ถามเลยถามเลยถามเลย
ถามสิ
ตอนนี้แบบลูกลูกเป็นไงบ้างน้องพุทโธกับน้อง
บอกเขายังไงดีว่าลูกไม่ได้ชื่อพุทโธอะ บอกแขกไงดีอะ พี่เราเรารู้จักกันมากี่ปีแล้ว ลูกแม่ชื่อพุทธเฉยๆลูก
หนูว่าติดตาม
ถ้าพุทโธอีกคนนึงก็คือพุทธอก พุทธอกพุทโธ
แล้วลูกพี่กี้หนูเห็นตั้งแต่เด็ก
โตแล้วโตแล้ว
ตอนนี้ถ่ายรูปยังทำท่าไงอยู่
ก็ทำได้เฉยๆคูลๆใส่แมสไม่มองกล้องไม่ยิ้มไม่ถ่ายบังกล้องปัดกล้อง
อ่า
แล้วเขาเขาบอกว่าแม่สวยไหม
ถีบกล้อง ไม่เคยพูดเลยว่าตั้งแต่เกิดมาใช่
จริงเหรอ
เดี๋ยวนะ ฉันเหมือนว่าเหมือนพีคไม่ได้ถามอ่ะพีคด่า
ซิสต้องการปูมาตรงนี้แหละฉันรู้
พีคค่ะซีซั่นเนี้ย
ต้องการปูมาตรงนี้แหละ ซานต้าขาถ้าได้สิ่งนี้หนูจะเป็นคนดีค่ะ ดิฉันนะคะเขียนว่าถ้าเกิดได้รถคันใหม่จริงๆอยากได้รถคันใหม่
อื
แต่ไม่มีปัญญาละเพราะตอนนี้
ม หมายถึงคุณพี่อยากได้เองใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าเครื่องซักผ้าพังแล้วตอนนี้ขอเป็นเครื่องซักผ้าแล้วกัน
อ๋อ
<laughs> งงมากอยู่ดีก็ลดลดทอนตัวเองลงมา
หรอไม่เป็นไรอาจจำเป็นต้องเอาไว้ก่อน
เป็นชีวิตแม่บ้านไงจ๊ะเธอ
เออซันต้าค่ะถ้าได้สิ่งนี้พีคจะเป็นคนดี
ปีใหม่นี้พี่อยากได้อะไร
อืม โอเคอันนี้
อะไรก็ได้ที่แบบ ที่เกินจริงก็ได้
อืม
อันนี้หนูแบบตอบเลยหนูไม่ได้ก๊อปปี้นะหนูอยากแบบได้ลดแต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบเครื่องซักผ้าก็ไม่ค่อยดี
ไม่ต้องออกตัว
ก็เลยรู้สึกว่าจะไปซื้อเครื่องซักผ้าดีกว่า
ไม่ก๊อปเลย
ใช่ใช่เป็นเป็นคำตอบที่ใหม่มาก พี่ใหม่แบบเอ้ยว้าวเลยอะ
ไม่ว่าหนูแกล้งหนูแกล้ง
<laughs> ทุกคนรู้ค่ะ
ซิดกินอะไรมาหรือเปล่าอ่ะ ใครให้น้ำอะไรซิดกินหรือเปล่า